สวัสดีจ้าพี่น้องปังป่ายสุขุสุขคนเด้อวันนี้มาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เจ๊แก้วทำผิดอีหยังก็ขอโทษขอโพยนะจ้าแฟนๆขับขับพี่น้องหลายพี่น้องปังป่าย เข้ามาเบิ้งเจ๊แก้วในเด้อจ้า อันนี้ต้มห้วยซัวจ้าต้มเส้นห้วยซัวจ้าพี่น้อง มันว่าแซ่บข่อยว่าแซ่บ ข่อย เส้นข่อยหลุดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย อืม ต้มเส้นห้วยซัว อืมกินแต่ผักเอาละ ต้มเส้นห้วยซัวใส่หยังวะเดีย ใส่เต้าหู้ขาวจ้ะ อืม อืมแล้วก็ ปิ้งไก่คือเก่าจ้ะกะหล่ำปีข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็มีต้มเส้นห้วยตัวนี่แหละ เฮ็ดคือเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่พี่น้องอันนี้ใส่เต้าหู้ขาวใส่เป็นเส้นๆเลยเนี่ย อืม อืม แก้วหากินกะหล่ำกันพี่น้อง อืม มาแล้วจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ หลานน้อยกินไปแล้วกินข้าวไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปเล่น โอ้ยนี่ เส้นพี่น้องโอ้ย อายุอายะเส้นเป็นเส้นเลยจ้ะพี่น้อง ไก่ อืม เป็นเส้นเลยไหม มันนุ่ม มันนุ่มจนว่าเจ๊แก้วว่ามันพอสุกแต่ว่ามันสุกแล้วจนเหลืองขนาดนี้แล้วเนาะ แต่ว่ามันเป็นเส้นสีขาว เจ๊แก้วมักแห้งๆคุณน่ะ มักแห้งๆอย่างเงี้ย พาแล้วก็ไปปิ้งสองด้านเลย เนี่ยอันนี้แห้งแน่ เนี่ย อันนี้แห้งจนฉีกเส้นฉีกเลย อืมแก้วมักจังซี่ มักแบบ แห้งๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มันจะกินเส้นให้มุเจ้าเบิ้ง ก็บอกตรงๆว่ามันบ่แซ่บอ่ะคอยบ่มัก กินเข้าไปแล้วเส้นมันคือคือแป้งดิบป่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย มันเป็นคือแป้งดิบแต่ว่าจะแก้วต้มโดนแล้วจะแก้วก็ไปล้างน้ำเส้นหลุดไปเลย เขาต้มแบบไหนก็ไม่รู้ เส้นห้วยตัวนะพี่น้อง เดี๋ยวแก้วต้มเสร็จแล้วจะแก้วไปล้างน้ำไหมเด้ เส้นมันเลยหลุด คลิปนี้บ่ผ่าน อันนี้บ่ผ่าน ผ่านอยู่ไอ้ ไก่ปิ้งเขาแหละ ไก่ปิ้งกับน้ำพริกแจ่วเนี่ยเข้ากัน อืม เส้น เอาแห้งๆมากินก่อน อันนี้ไว้ให้ อาจจะไปย่างไหม นี่แล้วแก้วชอบปิ้งอย่างนี้แห้งๆหลุดๆอย่างเงี้ย อืม อืมอร่อย กินปิ้งไก่สองวันแล้ว โอ้ย กินย่างไก่สองวันแล้ว แซ่บ เมื่อวานกินไปกินมาก็เลย อืม เมื่อวานกินไปกินมาคุยไปคุยมาเพลินพี่น้อง บ้า อืม อร่อย แซ่บ ลำปีก็มีพี่น้องอ่ะ ก็ไม่ได้กิน มันไม่มันไม่สุกแม่พี่น้อง มันไม่สุกยายแก้วก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบ มันก็ชอบให้มันสุกนะ มันมีอยู่ในเนี่ยสุกน่ะ น่ะ ใส่ไปหลายอยู่เนี่ย บ่มักกินมันเลยพี่น้อง กลิ่นมันเหมือนอะไรรู้ไหม มันสำปะหลัง เออ อ่ะ กลิ่นมันเหมือนมันสำปะหลัง เลือกกินผักมันเนี่ย เขาใส่กะหล่ำปีเยอะ ใส่กะหล่ำปีเยอะอยู่ เออเปิดไปไงเนี่ยให้แสงเข้านิดนึง เอาพอพอ เอาเปิดมากจัดปิดหน่อย เออ
หนูไปตั้งนานทำไมแม่ได้แค่นี้เอง
มาพี่น้องนะ กี่นาทีแล้ว
แปลก
อืม ยำจนกันไก่กันไก่ปวดไปแล้ว แล้วแม่งคลิปเดียวเนาะ อืมเอามือสาวสาวหากระลำปีอยู่ใจบุ อืม ไปล้างหาต้มไหมได้พี่น้องเด้อ ต้มบ่เป็นคือคนญี่ปุ่นคือคนเกาหลีดอก อืม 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 อร่อย กะหล่ำปีนะอร่อยอ่ะ แต่แป้งมันยังอร่อยกะหล่ำปี เจ้าหาแป้งมันป่นหมดแล้ว เส้นมันอะ หากะหล่ำปีใส่หอมกิน อืม เอาเอาเอากะหล่ำใส่แล้วก็เอา อืมโอ้ยหก เอาต้นหอมใส่ อืม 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 มันจะเหี่ย มันจะย้อยแสบ อันนี้ลองมัน อืม ครับมึงลุก กินเท่าไหร่ บ๊ายบาย